ช่วงนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ของคาวาซากิในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ GTO Mach โฟร์ ซึ่งได้เปิดตัวเข้าสู่ตลาดในเมืองไทย ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นับถึงวันนี้เป็นเวลา สี่สิบ ปีพอดีครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า โดยส่วนตัวของผมนั้นมีความผูกพันกับมอเตอร์ไซค์คาวาซากิเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าคุณพ่อนั้นใช้มอเตอร์ไซค์อยู่สองยี่ห้อก็คือคาวาซากิกับ Honda รุ่นแรกที่ผมฝึกหัดขับขี่มอเตอร์ไซค์ในชีวิตก็คือ Kawasaki ร้อย G เจ็ด ที เอ็กซ์ วัน หรือเจ้า G เจ็ด ถังมะละกอ มันคือมอเตอร์ไซค์หนึ่งในสองรุ่นแรก อีกรุ่นก็คือ เค เอช ร้อย อี แอล ที่ผลิตจากโรงงานคาวาซากิในเมืองไทย ที่เริ่มต้นเปิดโรงงานตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งผมมีความประทับใจกับเจ้า G เจ็ด ถังมะละกอเป็นอย่างยิ่ง เครื่องยนต์ หนึ่งร้อย ซีซี สอง จังหวะ โรตารี่ดิสวาล สิบเอ็ดจุดห้า แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ให้ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลานั้น ถัดมาในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คาวาซากิก็เปิดมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายพันธุ์ใหม่ จี ที โอ รุ่นแรก ประเดิมด้วยไฟหน้ากลม แตรเดี่ยว ภายหลังก็มีการปรับเป็นไฟหน้าเหลี่ยม แตรคู่ อีกสองปีต่อมาก็เปิดตัว จี ที โอ Mark ทู เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี สอง จังหวะ โรตารี่ดิสวาล ปรับดีไซน์ถังน้ำมันและแฟริ่งข้างใหม่ ถังน้ำมันจุเพิ่มขึ้นเป็น สิบสามจุดห้า ลิตร แต่วางขายได้เพียงแค่ปีเดียว คาวาซากิก็เปิดตัว จี ที โอ Mark โฟร์ เข้าสู่ตลาดในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เครื่องยนต์ชุดเดียวกันครับ แต่ปรับ ซี ซี ให้เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบหกจุดสาม แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งจุดสี่แปด กิโลกรัมเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที จุดระเบิดด้วย ซี ดี ไอ และมี ห้า เกียร์ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งเจ้า จี ที โอ Mark โฟร์ คันนี้ คุณพ่อผมก็ซื้อมาใช้งานในบ้าน ใช้ส่งของ ติดตะแกรงท้าย บรรทุกของมากมาย ให้ความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างยิ่ง จุดเด่นของ จี ที โอ Mark โฟร์ จนถึงรถสปอร์ตทุกรุ่นที่มีการผลิตในเมืองไทย ก็คือการใช้โครงสร้างตัวถังแบบ ท่อเหล็กกลมทรงเปลคู่ หรือ Double Cradle Frame ซึ่งคาวาซากินั้นมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับโครงสร้างตัวถังแบบนี้ เพราะว่าคู่แข่งทั้ง Honda Yamaha และ Suzuki ในช่วง สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ยังใช้ตัวถังแบบเฟรมเหล็กปั๊ม บางรุ่นก็เป็นเฟรมทรงเปลเดี่ยว แต่ว่าคาวาซากินั้นเริ่มต้นด้วยทรงเปลคู่ตั้งแต่รุ่นแรก จึงได้รับการยอมรับจากแฟนคลับคาวาซากิในเมืองไทยช่วงเวลานั้น เกี่ยวกับเรื่องของความแข็งแกร่ง ทนทาน เวลาพูดถึงเฟรมท่อเหล็กกลมทรงเปลคู่ ให้คุณผู้ชมนั้นนึกภาพตามไปด้วยนะครับ หลายคนไม่รู้จัก จากคอรถด้านหน้าจะมีท่อเหล็กกลมสองแท่ง ต่อเชื่อมลงมาทางด้านหน้าของเครื่องยนต์ แล้วก็ดัดโค้งลอดใต้เครื่องยนต์ลงไป เชื่อมกับจุดยึดของเครื่องยนต์ด้านหลัง ให้ความแข็งแกร่ง ทนทาน โอบอุ้มเครื่องยนต์เอาไว้ เหมือนกับซี่โครงของมนุษย์ ตัวถังแบบนี้จะมีต้นทุนการผลิตที่สูงกว่า ให้ความแข็งแรงสูงสุด ทนทานมากสุดครับ คู่แข่งของ GTO Mark โฟร์ ในเวลานั้นก็คือ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ เอส และก็มี Suzuki ที อาร์ เอส และ ที อาร์ แซด ส่วน Honda ก็เป็นรุ่น Wing หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ทั้ง Kawasaki Suzuki และ Honda ก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ เอส ได้ และในปีนั้นก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า Yamaha อาร์ เอ็กซ์ เอส ได้ออกรุ่นพิเศษ ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี จะมีหน้ากากครอบไฟหน้า และก็มีไฟลิ่งท้ายให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง บวกกับเครื่องยนต์ lead valve ให้อัตราเร่งที่ดี สามารถนำไป modify ปรับแต่ง เพิ่มความเร็วได้อย่างเต็มที่ ขณะที่ GTO Mark โฟร์ ของ Kawasaki และ ที อาร์ เอส หรือว่า ที อาร์ แซด ของ Suzuki นั้นเป็นแบบ Rotary Disc Valve ไม่สามารถ modify ปรับแต่งสู้ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ Kawasaki GTO Mark โฟร์ นั้น คือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่มีสายการผลิตที่ยาวนานที่สุดของเมืองไทย จากปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประมาณการว่ามันถูกผลิตมาอย่างต่อเนื่องถึง ยี่สิบแปด ปี ก่อนจะเลิกผลิตไปอย่างน่าเสียดายเพราะว่าไม่ผ่านการควบคุมมลพิษไอเสีย ตลอดช่วงเวลา ยี่สิบแปด ปีของ GTO Mark โฟร์ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์หลายครั้ง ซึ่งในภาพนี้ที่คุณผู้ชมกำลังชมกันอยู่นั้น มันคือ GTO Mark โฟร์ ที่มีการออกแบบหน้ากากครอบไฟหน้าของรุ่น จี ที เอ็กซ์ และรุ่นสุดท้ายก็คือ จี ที โอ Speedster หรือ จี ที โอ Classic ไฟหน้าทรงกลมตาเพชรของ Victor เรือนไมล์ของ จี ที เอ็กซ์ ไฟท้ายของ เค อาร์ อาร์ เอส เอส อาร์ ก่อนจะเลิกผลิตไป จนถึงยุคของมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะอย่างเต็มรูปแบบ สำหรับ GTO Mark โฟร์ นั้นผมมีความผูกพันเป็นอย่างมาก เพราะว่าขับขี่ท่องเที่ยวทางไกลไปหลายจังหวัด ได้ประสบการณ์สร้างเสริมชีวิตก็มาจากรุ่นนี้ ได้เรียนรู้การขับขี่มาอย่างมากมาย และในภายหลังต่อมา ผมก็ได้ซื้อ AR หนึ่งสองห้า หม้อน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี รุ่นแรกของเมืองไทย มันคือสุดยอดมอเตอร์ไซค์สปอร์ต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในเวลานั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังครับ